ถึงกับพูดแบบนี้ พรพรรณเปิดใจหมดเปลือกผลงาน สาวไทย เกมชนะ สวีเดน ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในชัยชนะของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่เป็นฝ่ายเอาชนะสวีเดน 3-0 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา จากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถการันตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ทันทีแม้จะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งเกมในรอบแบ่งกลุ่มก็ตาม ภายหลังจบเกมพรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยได้ออกมาเผยความรู้สึกแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับผลงานในเกมนี้พร้อมชี้ว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ทีมเล่นดีที่สุดนับตั้งแต่ลงแข่งขันในปีนี้ เกมนี้ทุกคนอยากเล่นรู้สึกว่าทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขเราค่อนข้างอดทนในการฝึกซ้อมแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราผิดพลาดมาโดยตลอด แล้วเราก็หาวิธีตกตะกอนให้ได้ว่าอะไรคือทีมของเรา ก็ถือว่าวันนี้ความอดทนทุกอย่างที่ทำมาตลอด นับย้อนหลังไปตั้งแต่ศึกเนชั่นลีกมาจนถึงทุกวันนี้เลยวันนี้อาจจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ พร้อมกันนี้มือเซตสาวทีมชาติไทยยังมั่นใจว่าทีมจะเดินหน้าทำผลงานได้ดีต่อไป คิดว่าทีมยังจะรักษาฟอร์มการเล่นและความรู้สึกนี้ต่อไปได้ขอบคุณน้องๆเล่นกันดีมาก สตาฟทำงานดีมาก ทุกคนร่วมมือร่วมใจแล้วก็สนุกไปกับเกมนี้ สำหรับเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะต้องพบกับเนเธอร์แลนด์ในวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 20:30 น.เพื่อแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกลุ่ม A